สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม อยู่ดีๆ น้องแว่นก็มา <laughs> ก็คือตอนนี้ทางเพจเขาได้ประกาศ เพิ่งประกาศเลยสดๆร้อนร้อนๆนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะมีการอัพแพทใหญ่ พรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสนะครับผม จะมีการอัปเดต patch ที่จะมีอาชีพใหม่เข้ามานั่นก็คือ Academic หรือน้องแว่นที่ทุกคนรู้จัก เดี๋ยวเราจะมาอ่านดีกว่าว่าเขามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ Facebook นะ อ่ะ ผม mark ไว้แล้วแหละ ผมเอาขึ้นมาไว้แล้ว ก็คือเดี๋ยวจะอ่านเป็นแพทของภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่สับสน เพราะก็จะมีชื่อ skill มีอะไรต่างๆเนี่ย จะได้ตรงตามความเข้าใจเลยนะครับผม อันดับแรกเลยเนี่ย เขาจะอัปเดต patch วันพรุ่งนี้ตอน เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาบวกแปด นั่นหมายความว่าของเราจะเริ่มปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาแล้วถึงเสร็จสิ้นตอน สิบนาฬิกา อาจมีการอัปเดตเสร็จก่อนเวลา ดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถเข้ามารอดูได้นะครับ ดังนั้นหลักๆ แปดถึงสิบโมง เขาจะเปิดที่ สิบโมงให้เราเข้าไปเล่นอาชีพใหม่กันได้นะครับ อันดับแรกเลยที่เขาบอกมีอะไรอัปเดตขึ้นมาบ้าง หนึ่งเลย New Class Academic ก็คือน้องแว่นเรานะครับ เขาบอกมี สอง สาย มี Alchemist กับ Engineer ก็คือเป็นสาย damage เวทกับ damage กายภาพนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปแยกออกไปว่าเราจะต้องบิวไปทางไหนหรือต้องอัพ skill ยังไงนะครับ อย่าง Alchemist เองคร่าวๆแล้วกัน จะเป็นฝั่งน้ำไฟ จะเป็นฝั่งพิษคล้ายๆกับ mage เลย เพียงแต่ว่าเขาจะมี skill ที่แปลกแตกต่างกันนะครับผม อ่ะ แล้วอีกอันหนึ่ง Engineer ก็จะเป็นฝั่งตั้งป้อม จะแบ่งออกเป็นฝั่งตั้งป้อมกับฝั่งที่ใช้ปืนเป็นหลักนะครับ ตั้งป้อมปืน อันนี้เป็นปืนส่วนตัว ปืนพก ปืนใหญ่ อะไรอย่างนี้ครับ อ่ะ ต่อมา เขาจะมีอะไรอีก เขาจะมีเรื่องของระบบต่างๆ ในการเคลียร์ nest ช่วยให้เราทำทุกอย่างให้มันง่ายขึ้นนะครับผม ต่างๆ เขาจะมีค่าเนี่ยที่เขาเรียกว่า อ่า ค่าในภาษาไทยมันเรียกค่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจะบอกไม่ถูกเลยเหมือนเป็น เป็นแต้มสะสมในการท้าทายของ dungeon นะครับผม ซึ่งมันจะลิงก์กับ สี่ ตัวละครด้วยนะ อ่าฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะ point ตันที่ สองร้อยสี่สิบ เขาก็จะคำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้วแหละ อ่ะ เนี่ย สองร้อยสี่สิบ ต่อตัวละคร คล้ายๆเหมือนเป็นค่า ค่ารายวันน่ะเนาะ ที่เราทำแต่ละวัน แต่อันนี้มันคือเกี่ยวกับ dungeon เนาะ อืม แล้วก็เขาจะบอกคำนวณให้เรียบร้อยแล้ว หนึ่ง ตัวคือ สองร้อยสี่สิบ point สี่ ตัวคือ เก้าร้อยหกสิบ point นะครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี้ย พอเขาบอกแล้ว อันนี้สำคัญตรงที่เมื่อเขาเพิ่มแว่นเข้ามาก็คือพรุ่งนี้เป็นตัวละครที่ห้า เขาจะปลดล็อกเพิ่มเข้าไป เพิ่มสล็อตเข้าไปให้ ก็กลายเป็นว่า บอกไปในๆว่าจะมีช่องว่างของตัวละครเพิ่มขึ้นมาให้โดยที่เราไม่ต้องลบนะ ผมคิดไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ อ่า แล้วเขาจะเพิ่ม point ขึ้นมาจาก เก้าร้อยหกสิบ point ที่เป็น สี่ ตัวเป็น ห้า ตัวก็กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย point นะครับ เพื่อจะรับรางวัลไอ้พวกนี้แหละนะ ต่อมาระบบที่เพิ่มขึ้นมาอีกคืออะไรบ้างครับ มันจะมีระบบในการทำอาวุธทำ tier หนึ่ง tier สอง tier สาม เพิ่มขึ้นมาให้ที่คาดว่านะน่าจะเป็นอันที่เราต้องสุ่ม แต่ตอนเนี้ยสามารถทำขึ้นมาได้แล้วนะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของการปลดอะไรนิดๆหน่อยๆที่ทำให้เราสะดวกขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของ op ที่ทุกคนรอ ก็คือมันสามารถย้าย op ล็อก op ได้ หรือเขาเรียกว่าอะไรดี สุ่มอันใหม่ในที่เราต้องการเฉพาะจุดนะครับ อาจจะต้องใช้ item cash เนาะ เดี๋ยวต้องดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ต่อมาในเรื่องปรับ class balance บ้าง ก็คือเรื่องปรับของ skill นะครับผม เรื่องปรับของ skill เนี่ย ที่ผมดูๆนะหลักๆเลยเขาจะปรับ Mercenary กับ Mage ฝั่ง Mage ธาตุหรือ Elemental Lord เยอะกว่าเพื่อน <laughs> อันดับแรกเลยมาดูที่ Mercenary ก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นปรับฝั่ง พี วี อี นะ พวก damage ต่างๆเขาจะเพิ่มขึ้น แล้วส่วนใหญ่เพื่อนๆสังเกตไหม Rolling Attack ไอ้ skill หลักของ Mer ทั้งนั้นเลย Cyclone Axe เนี่ย อ่า ก็เป็น ulti เนาะ Gigantic Bomb ก็เป็นอีก ulti อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ Demolition First Fist เนี่ย มันก็คือไอ้หมัดที่เราชกที่เราใช้ประจำอยู่แล้ว พวกเนี้ยเพิ่มเลเวลเพิ่ม damage add เข้ามาตามนี้เลย ซึ่งก็คือเป็นการ buff นั่นเองเต็มๆเลย ต่อมาตัวที่สองคือ Force Use ที่อัพเข้ามาอีกคือ skill ใหม่ครับ เพิ่ม Time Shift เข้ามา เป็น skill ใหม่ที่เขาบอกว่าจะไม่ลิงก์กับ Beyond Time ก็คือมันจะไม่ไปไปทับกับ Beyond นะ ซึ่งเราจะต้องมาดูกันว่าความสามารถของ skill เนี่ยคืออะไรนะครับผม อ่า แต่ cooldown นานอยู่ คิดว่ามันจะต้องเจ๋งแน่เลย เดี๋ยวเราไว้ค่อยมาดูกันนะครับ ต่อมา Elemental Lord หรือ Mage น้ำไฟเนี่ย เริ่มมาแล้ว ก็คือการ stack น้ำแข็ง เขาบอกว่าเนี่ยจะสามารถ stack น้ำแข็งได้ตั้งแต่ช่วงบอสสาม สามตัวแรกของ Sea Dragon ซึ่งผมคิดว่ามันก็จะลิงก์กับทุก dungeon แหละ ที่เขาจะบอกก็คือ Sea Dragon อ่ะมัน stack ไม่ได้อ่ะแต่บอสอื่นอ่ะ stack ได้ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้แช่แข็งแบบโฮให้ให้มอนอยู่เฉยๆ แต่มันจะติด stack นั่นแหละ ประมาณนี้ครับ นี่ที่เขาบอกนะ อืม แล้วก็ต่อมาไอ้ Multiply Skill พวก burn ต่างๆ เนี่ย เขาจะเพิ่ม Base Skill Damage ขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวก skill burn ทั้งหมดนะ อ่า ซึ่ง mage ไฟที่แรงอยู่แล้วที่ผมเพิ่งอวยไป แต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ได้ลงคลิปหรอก ผมอัดคลิปเรียบร้อยแล้ว อวยไปเรียบร้อยแล้ว มันจะแรงขึ้นไปอีกนะครับผม อ่า อย่างไอไอ Fiery Vortex เนี่ย ลด cooldown ลงไปอีกจาก ร้อยห้าสิบ วิเหลือ ร้อยยี่สิบ วิ ซึ่งอันนี้คือ skill ulti ฝั่งไฟ แล้ว burn อะแรงมาก ลด cooldown เข้าไปอีกนะครับ Icy Shard อันนี้เพิ่มเพิ่ม damage เนาะอืมพวกฝั่งไอเนี้ยจะต้องบอกจริงๆว่าฝั่ง mage น้ำอ่ะเขาเบาจริงไอพวก skill น้ำแข็งต่างๆนะเขาก็เลยเพิ่มขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็มี E D K I Trigger Increase อันเนี้ยก็คือเพิ่มขึ้นมาในระยะเวลาของ debuff ของเขาอันเนี้ยเพิ่มขึ้นมาจาก สอง เป็น สี่ เนาะอ๋อฮะแล้วอันนี้เป็นฝั่ง PVE ซะส่วนใหญ่เห็นไหมอ่าแล้วก็มี multi gain ไอ reduce ไอตัวลดลดไอเนี่ยต้านทานของไฟลงมีเอฟเฟกเพิ่มขึ้นมา ให้ใช้ลดต้านทานของไฟทำให้เราโจมตีไฟได้มากขึ้นนะครับผม แล้วก็มี Phoenix Storm Flame Load and ไอพวก skill Optimize ต่างๆ เนี่ยเขาจะทำให้ cooldown หรือ damage เนี่ยเขาจะมีปรับบ้างแต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดเนาะอ่าฮะแล้วก็แก้ไขอันนี้น่าจะเป็น bug ไม่แน่ใจว่ามันคือ bug อะไร เพราะผมว่าหาไม่เจอไอ้ Fireball กับไอ้กา Glacier Flame เนี่ย มัน bug อะไร เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเขาแก้แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะส่วนอะโคอะโคแบบเนี่ย ก็จะ buff ได้ buff เหมือนกัน เพิ่มระยะเนาะเพิ่มระยะให้มันกว้างขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ single hit เนี่ย damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม add เพิ่มขึ้นใน AOE ของ damage ที่มัน boost เข้าไปอีกเนี่ยอ่าต่อมา skill Stamp Attack เนี่ย damage ก็เพิ่มเข้าไปอีก ยี่สิบ Spiral Vortex กับ Cyclone Psycho Psycho Kick เนี่ย ก็อันนี้เขาจะบอกว่า greatly increase damage เนาะแล้วก็ cooldown เนี่ย reduce ลดลงเหลือ สิบหก วิ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามัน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 หมายถึงอะไร เพราะว่าผมจำ skill นี้ไม่ได้อ๋อฮะ อันนี้ต้องขออภัยเนาะ ต่อมามาถึงโบมาสบ้างครับ ตัวถือว่าเป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นนอกจากพระก็จะมีโบมาสที่ผมเล่นเนาะ Charge Shot พี วี เพิ่มบวกอีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ damage ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็น สามสิบเอ็ด เนาะ เพิ่ม damage เข้าไปอีก แล้วก็ fix damage หลักๆ เลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าไอตัว Charge Shot นะ ก็คือไอที่มันมันมันยิง skill แรกอะชาร์จแล้วยิงนานๆหน่อยนะแล้วก็ไอตัวนี้ไอ Easy Stand เนี่ย Easy Stand เนี่ย ตัว skill หลักของผมเลยเนี่ยเขาเพิ่มอะไรไป Fully Optimize เพิ่มเข้าไปก็คือจำนวนฮิตเนาะอ่ะแล้วก็เพิ่ม iframe เข้าไป <laughs> เดี๋ยวต้องมาดูว่า iframe ของ skill เนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะปกติเราตั้งป้อมเนาะอ่าถ้ามันเป็น iframe หมดผมว่ามันน่าจะโกงไปไม่น่าใช่ เดี๋ยวต้องดูว่าไปเป็นยังไงเนาะอาจจะเป็นเป็น iframe ตอนกดที่เพิ่งเริ่มตั้งป้อมกับกับตอนที่มันเพิ่งออกจากป้อม <coughs> ต่อไป Swift Shot skill รอบตัว อันเนี้ยเขาเพิ่มให้ใหม่ เหมือนเพิ่มเข้าไปหรือปรับอะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่งให้ให้มันเป็นฮิตที่มันสมควรที่จะต้องเป็น อ่าผมคิดว่านะ คือบางอันอะบางทีอะเราไปใช้ skill ใกล้บอสอะมันไม่โดนทั้งหมด มันอาจจะกลายเป็นโดนกระจึ๋งหนึ่งเอง เขาก็เลยจะปรับอันตรงนี้เนาะอืมต่อมา Arrow Barrage อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าชื่อ มันคือ skill อันไหน มันคือ ulti หรือเปล่า หรือมันอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือไอตัวกระโดดจำไม่ได้นี่ต้องขอเข้าไป ก็คือบวก damage ไปเนาะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าเรียก Chain Shot cooldown ลดลงเข้าไปอีก อันนี้ก็เป็น skill หลักอันหนึ่งเลย ลด cooldown ลงไปเหลือ สิบห้า วินะครับ พัง Paladin กับ Priest เนี่ยอ่าเขาจะรวมเข้ามาเนาะ Holy Relic แล้วก็ Lightning Zap เนี่ย now deal อ่าตอนเนี้ยเพิ่มเข้าไปก็คือเปลี่ยนละอันเดิมมันเป็นอะไรผมไม่แน่ใจ แต่เพิ่มก็คือคิดจากคำนวณจาก damage กายภาพและ damage เวทมนต์เลยทั้ง สอง อันเลยนะครับผม ส่วน skill อันอีกอันหนึ่งคือไอ้ Scare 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 Hammering เนี่ยไม่แน่ใจมันคืออันไหนเนาะอ่ะเขาเพิ่มเข้าไปในวิธีการคิดก็คือคำนวณจาก strength และ int เข้าไปนะครับ นั่นหมายความว่าเขาปรับสายเนี้ยให้เล่นได้ทั้งสองอย่างคืออัพ damage ฝั่งกายภาพและเวท แล้วก็ strength แล้ว int เนี่ยลงไปเลยยิ่งแรงเนาะอ่าฮะ แล้วก็ fix incorrect ไอตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่า Lightning Bolt กับ Grand Cross เนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อืมฮึเพราะว่าเราใช้มันก็มันก็แรงนะ แล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวต้องไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ต่อมาอันอื่นล่ะ เขาปลด cap damage boost cap ที่ว่าเวลาเราจะยัดบอส มันจะมีติด cap ไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเพิ่มเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเราจะตีมันง่ายขึ้นและไวขึ้นนะครับ Optimize Burn กับ Freeze ก็คืออย่างที่บอกไปเขาจะแก้ แก้ logic ใหม่ แก้วิธีการคำนวณใหม่ ให้มันดีขึ้นแหละ Burn เป็นยังไงมากขึ้นหรือเปล่า เพิ่ม damage ของ burn ที่คำนวณ damage เพิ่มขึ้นไป Freeze ก็คือการแช่แข็งให้มัน stack ได้ต่อระยะเวลาหรือเปล่า โดยปกติมันต่อระยะเวลาได้ เดี๋ยวต้องมาดูเพราะว่าอันแรก patch ก่อนหน้ามันต่อเวลาไม่ได้เนาะ มันแช่ใครแช่มัน อือฮึอย่างอื่นไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้เลยนี่ที่ที่เขาจะอัปเดตนะ หลักๆเลยคือปรับ skill buff ทั้งนั้นเลยไม่มีไม่มีไม่มี debuff สักตัวเลย <laughs> buff ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มน้องแว่นมา ซึ่งทุกคนน่าจะว้าวในเรื่องแว่นเนาะผมก็ว้าว เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ shooting นะ ชอบ shooting มาก แต่ว่าเล่นเกียร์ก็สบายเล่น Adept ก็ก็สนุก <laughs> อ่าฮะ ส่วนฟิสิกส์เนี่ยก็จะเป็นสาย sup เพิ่มขึ้นละ จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มี heal ขึ้นมา แทนพระได้ แต่ก็ไม่ได้จัดจ้านเท่าพระนะ แต่ก็ฮิวได้นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเพราะแค่อธิบาย skill ก็ยาวแล้ว เดี๋ยวผมจะลงคลิป skill ที่ผมอัดไว้ก่อนเนาะ skill ของแต่แต่ละอาชีพให้มันครบก่อน แต่อาจจะลัดคิวของแว่นเอามาใส่ด้วยนิดหน่อยนะครับผม ขอฝากสปอนเซอร์เราไว้หน่อย เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเติมเกมนะครับผม Richman Shop เติมถูกเติมไว ปลอดภัย มีบริการผ่อนชำระด้วยนะครับ ผมเติมอยู่ที่นี่เป็นประจำเลย ตามลิงก์กันไปด้านล่างได้เลยนะครับ